เกิดของการที่มีความรู้สึกได้ว่าฉลาดขึ้นมาต้องไปยืมคนอื่นพวกเจ้าก็เป็นหนี้ไง เพราะสุดท้ายก็ไม่เหลืออยู่ดี เราถึงบอกว่านี่คือประสบการณ์ที่พวกเจ้าต้องรับ ต้องหมอบ ต้องเรียนรู้ ไม่สามารถสู้ได้ เพราะเรามาไม่ให้พวกเจ้าสู้ เราชนะอย่างเดียว เพราะนี่คือการกระทำพวกเจ้าล้วนๆ และนี่คือการสอนสั่งจากธรรมชาติ จากกฎแห่งกรรม ต้องรับให้ได้ เมื่อรับได้จะเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ ที่พวกเจ้าต้องจดจำและเข็ดหลาบได้แล้ว ถ้ายังไม่เข็ดหลาบก็มีระลอกสองระลอกสามเข้ามาเรื่อยๆ บางคนติดคุกตาราง บางคนถูกประจาน ลดหลั่นศักดิ์ศรี เสียมิตรภาพ เสียเพื่อน เสียครอบครัว เสียทุกอย่าง เสียเงินทอง เสียรู้ เสียอิสรภาพ เสียความมั่นคง จนไม่เหลือ บางคนเหลือแต่ตัว ธรรมชาติกำลังสอนให้พวกเจ้าหมอบ ยอมรับ ไม่ให้สู้ สู้ไปก็เท่านั้น แต่จงอยู่อย่างถูกต้อง หาศีลเข้ามา หาการบวชเนกขัมมะเข้ามา ล้างตัวเองใหม่ สามถึงหก เดือน หลังจากนั้นแสงจะเข้ามาหาพวกเจ้า ถ้าบางคนยังไม่รู้ ยังไม่เข้าใจ บางคนทำร้ายตัวเองจนถึงขั้นเสียชีวิตนะ หนักซ้ำเข้าไปอีก ห้าร้อยชาติเกิดไม่ได้ เพราะเราไม่มาหา เราไม่มารับ เราไม่พิจารณาความคดีให้ไปไหนทั้งนั้น ให้ทุกทนอยู่ตรงนั้นแหละ สังเกตไหมที่พวกเจ้าเห็นคนโดดสะพาน นี่คือมืดแปดด้าน แต่คิดผิดด้านไง ไม่ยอมหมอบไง ไม่ยอมรับไง ก็สะสมไปได้เลย ห้าร้อยชาติ นี่คือการที่ไม่หมอบ นี่คือการไม่ยอมรับ นี่คือการรู้เรียนธรรมชาติสอนสั่งไม่ได้ นี่คือความลับนะ